ตั้งใจครับตั้งใจอุดหนุนเพราะว่าดังมากร้านนี้นะครับ
อ่าอย่าว่า
ธาราคาเฟ่
ดังเลยครับเพราะว่าหน้าบ้านวันก่อนนี่ชนไปครับดังเลย
จุด ครับ เรายังอยู่ที่ธาราคาเฟ่อยู่นะครับ เอ่อนอกจาก เครื่องดื่มที่อร่อยๆแล้วนะครับรสชาติดีแล้วบรรยากาศดีๆแล้วที่นี่ยังมีอาหารอีกนะฮะอาหารอร่อยอร่อยมากมายเลยเมื่อกี้ผมผ่านไปดูเมนูเยอะแยะมีอะไรบ้างครับมี
ใช่ ครับผม ก็หลักๆพิซซ่าเลยครับที่นี่ครับพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนครับ
มีพิซซ่า ฮาวายเอียนสูตรสูตรเฉพาะเลยไหม
กรอบ ใช่เฉพาะครับเมื่อกี้
ชื่อชื่อชื่ออะไรชื่อมันชื่อมันเออ
ทาราฮาวายเอียนครับคืออยากกินอยากกินอยากกินพิซซ่าก็ต้องมาที่ทารา
อืม
เป็นหน้าฮาวายเอียนครับผมครับผม
หน้าฮาวายเอียนนะนอกจากนอกจากพิซซ่ามีอะไรอีก
ก็ ครัวเปิดใหม่ครับส้มตำตำถาดครับ
ไหนตรงไหน
ใช่ครับด้านด้านด้านหลังด้านหน้าเลยครับ
ไปไปไปพาไปดูดิ
ได้ครับผม
เต็มเลย
ครับตำตำถาดครกระเบิดครับดูดูหุ่นแม่ครัวครับ
โอเรือบักสมโอ โอ้รักแตงโม ไม่ใช่นะแซวๆเลยเอาตำถาดตำถาด
ครับผม
เอาพิซซ่ามาด้วยนะผมอยากกินหลายๆอย่าง
ครับผม
นะเอาแซ่บๆเลยพี่นะ
ได้ครับ
รสจัด
จัดจ้านในย่านนี้
เออจัดจ้านในย่านนี้
ครับผม
ปูปลาร้ารสจัดมา
ครับผม
เมื่อกี้เหมือนจะมีหมูน้ำตกอย่างเดียวไหม
ใช่ครับ
เอาเป็นกลับมาดีกว่า
เป็นกับได้ครับหมูน้ำตกเป็นกับนะครับแล้วก็หมูหมูอบจิ้มแจ่ว
เออนะ เอามา
โอเคครับสองรายการ
เออ
แซ่บๆนัวๆ <laughs> นี่มีลูกอีกคนนะ
เออไอ้บ้าไม่ใช่เอามีข้าวอีกนอกจากข้าวหมูอบ
ข้าวผัดปลาทูครับ
เฮ้ยเอามาหนึ่งจาน
ได้ครับผมโอเคครับ
จัดมาเลย
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปรอที่ไหนดีวะข้างบนนี่มีที่
ครับผมนั่ง
เออแต่เวลาคนไปเสิร์ฟพี่สองคนนี้ขึ้นมาขึ้นไหวไหม
สบาย ร้อย ขึ้นขึ้นไม่ได้ครับ
เอาเหรอ
น้ำหนักเกิน
เอ้ยไปหาเซลแก เดี๋ยวเราไป รอข้างบนกัน
โอเคครับครับเชิญ
หาที่กินก่อน โอ้โห มีของกินด้วย ครับเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านก็มาอยู่ต่อหน้าเราแล้วนอกจากที่นี่จะมีเครื่องดื่ม
ครับผม
ที่รสชาติละมุนลิ้นทั้งบรรยากาศข้างหลังที่สุดยอดขนาดนี้นะ ตรงนี้ก็ก็ก็มีของอร่อยนะครับอ่าตรงนี้ก็คือพิซซ่าเฉพาะของที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเฉพาะที่นี่ครับ
พิซซ่าทารา
พิซซ่า
นะพิซซ่าทาราหน้าฮาวายเอียนนะฮะกินก่อนเลยใช่ไหม
<laughs> ลองชิมลองชิมลองชิม
เห็นแล้วมันเอ้ยมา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 
มันยืดยืด ฮะ กินตอนแบบ
กำลังร้อนๆใช่ไหม
ใช่ครับผม
แม่งไม่ชินอ่ะเอามือแล้วกันเออ
ใช่ครับมันต้องเรามันสายเปิบ
ใช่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 
<laughs>
ที่กินพวกเนี้ยต้องกินแบบธรรมดาก่อนนะ
ใช่ครับเราสัมผัสลิ้มรสชาติครับ อือหือ เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยท่าดีครับ
มันจะนิดยิดนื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 ด ไม่สงสารตากล้องมั้งเหรอครับ
อืม
<laughs>
อร่อย ลองใส่นี่นะ กระเทศนะ จริงๆไม่ต้องใส่อะไรก็อร่อยนะ
ใช่ครับเพราะว่าทุกอย่างใส่ใจไปแล้วครับ
อืมมีคนเนี่ย
เมียครับ
คนเดียวใช่ไหม
โทษทีครับ <laughs> ฮะ
อะไรของมึงเนี่ย พอพูดหนาหนาว่ามีคนหลงหกเลย
สั่นเลยครับผม
สั่นแล้ว
เดี๋ยวซอสมา
มันจะเพิ่มรสชาติดีครับปกติก็
อืม
คือรสชาติเราจะเข้มข้นอยู่แล้วครับ
อืมอืมจบข่าวเลย
ครับผม เป็นไงครับ
อร่อยมาก
โอเคครับผม
นะครับพิซซ่าส้มตำเนี่ยคือคือจริงๆเนี่ยเขาก็ทำใครอยากกินพิซซ่ากินไปกินน้ำกับพิซซ่านะครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับบางคน
เดี๋ยวก็อยากจะกินครัวแบบ
บางคนเขาก็มาแบบสบายชิวๆกับครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า กินพิซซ่ากินข้าวหมูอะไรก็เป็นก็ได้ของเขานะแล้วก็อันนี้เป็นเมนูไทย
ใช่ครับ ครับ
นี่ตำถาด
ตำถาดครับผมตำถาดอยากให้มาลองชิม
อ่าเพิ่งเปิดใหม่
เปิดได้สามวันครับ
ตำถาดนี่มีเนี่ยนี่ดู มีส้มตำมีของเครื่องเคียงนี่อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
เครื่องเคียง อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ร้อยห้าสิบบาทแม่งมากินน้ำไก่ร้อยห้าสิบบาทเอง
ใช่ครับผม <laughs> อันนี้เน้นแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ
เฮ้ยอร่อย
<laughs>
เฮ้ย
ในรสชาติถึงแบบ
อืม
เอ่อคนโคราชโคราชนะครับ อันนี้อาจารย์จะคุยบ้างไหมครับจะกินอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
<laughs>
อืม กินไปนึกถึงหน้าเจ๊อ้วนสองคนนั่นเลย
อ๋อสวยสวยสุดในร้านนะครับ
เออ
เพราะว่าที่ไม่มีใครสวยขนาดกว่ากว่านี้ครับ
เออ กินไปแล้วนึกหน้านึกหน้าเขาเลยโอ้สองคนนี้ตำ
ครับผม หน้าตาเขาแซ่บใช่ไหมครับ
เออ อ้วนๆนี้ตรงไหนตำอร่อย
<laughs> ใช่ครับส้มตำ
อร่อยจริงอร่อยจริง แล้วมีกุ้งมีอะไรแกล้มด้วยหอยคือวะ
ลองเครื่องเคียงครับหมูนุ่มนะครับ
เนาะ
หมักสูตรพิเศษเลยครับ หมูเราจะแบบ นุ่มสันคอติดมันหน่อยๆฮะ
อืม
บางคนแบบ คือบางคนคือชอบแต่ไม่คือกันนะครับพวกหมูพวกของทะเลพวกอะไรเงี้ยครับ
อืมนุ่มจริง นี่อะไร
ข้าวผัดปลาทูครับ
ปลาทู
ชิมครับใช่ครับ
ปลาทูแม่กลองป่ะ
ปลาทูไม่ใช่แม่กองแม่แม่ผมซื้อมาแม่ผมซื้อมาเองครับ
<laughs> โอเคเป็นข้าวผัด
ใช่ครับข้าวผัดปลาทูไปคลุก
ปลาทูเอาปลาทูคลุก
ใช่ตอนทอดคือทอดตอนทอด
อืม
เอาปลาทูเสร็จเอาน้ำมันมาแล้วก็ผัดเอาข้าวมาผัดพร้อมกับน้ำมันของที่
ทอดปลาทู
ทอดปลาทูใช่จะได้กลิ่นหอมขืองปลาทูครับ
อ ม
ใช่
มันมีเรื่องราวแต่อร่อยจริงอร่อยจริง
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็เหมือนแบบเหมือนเราเหมือนนึกถึงสมัยเด็กน้อย
เออเออ
ที่เราชอบกินข้าวคลุกปลาทู แล้วเราเอามาใช้ผัดเหมือนเพิ่มสีสันเข้าไป
อืม สมัยอาจารย์เป็นเด็กเนี่ยกินนี้น้ำมันหมูอะคลุกแล้วก็พริกผงโรยน้ำปลาเอองั้นเอองั้นอ่ะโอ้ยอร่อยอร่อยงั้นอ่ะชอบ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอารมณ์ คือผมเป็นคนชอบอยู่แล้วครับก็เลย
เออเออเออ
ลองเมนูนี้ติดคือติดร้านไว้
โดนเลยโดนเลยโดนเลยอันนี้อันนี้อันนี้ต่อมา
ใช่ อันนี้เป็นหมูอบทารานะครับต้องไปอบในอบทาราต้องไปอบในน้ำครับ
เอาอบเลย ไม่ใช่
<laughs> ลองชิมครับแบบเนื้อจะจะนุ่มเลยครับ
นะ เดี๋ยว
เข้มข้นลองลองชิมก่อนก่อนก่อนจะจิ้มลองชิมก่อนครับ
ชิมก่อนชิมก่อน อืม
รสชาติมันจะกลมกล่อมในตัว
ไม่กินปลาร้าวะ
อะไรครับ
อ๋อกูกินส้มตำมา
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่หมูอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่หมูหมักปลาร้านะครับ <laughs> ครับผมลองน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวน้ำมะขามนะครับมะขามคั้น
นี่ผมเออ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ อืมอืมอืม
คนข้าวคั่ว
แต่ว่าอร่อย
ครับผม
นะครับสันคอใช่ไหม
ครับผมเผ็ด
เป็นนี่นะครับติดมันถึงจะอร่อย
ใช่ครับ
อืม โดนเลย อ่ะต่อไป
ครับผมอันนี้เป็นอ่าหมูน้ำตกนะครับก็คือทำเครื่องเป็นเครื่องน้ำตก
หมูน้ำตกนะครับ
ครับผม
โอเคเลยสองน้ำก็ เฮ้ยอร่อยอร่อยทุกอย่างเลย นะโอ้ขอบคุณนะ อ่ะ
เช็ดตู้
วันนี้นะครับ ได้มากินอาหารอร่อยอร่อยผมบอกได้เลยว่าผ่านเลยอร่อย
ผ่านผ่านไปก่อน
ผ่านไปก่อนไม่ต้องแวะมาเฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
ไม่ต้องผ่านจอด
ครับผม
มากินคือรสชาติผ่านเอาไปเลยนะครับ แล้วรสชาติดีมากนะครับแล้วก็ถูกปากรสแบบจัดจ้านเลยส้มตำก็แจ๋วตอนนี้ก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะหลายๆเมนูคิดขึ้นมา
ครับผมใช่ครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นตัวตนของของผู้ประกอบการเองน้องบัมของเรานะฮะวันนี้รู้สึกว่าจะหิวกันแล้วทีมงานนะครับ
<laughs>
ไปขอชิมก่อนแล้วกัน
ครับผม
ครับเรียบร้อยอิ่มหนำสำราญนะดูจากพุงก็น่าจะพอรู้แล้ว ช่วงนี้อายุน้อยร้อยโล
<laughs> อายุเยอะ
นะ <laughs> อายุเหลือน้อยร้อยโลเว้ย
ใช่ครับ
โอ้ยอายุเหลือน้อยร้อยโลนะอาหารอร่อยทุกอย่างเลยจริงๆนะหิวมากเลยวันนี้แบบ พอกินด้วยด้วยความหิวด้วยบรรยากาศพาไปรสชาติอาหารอุ้ย แซ่บ
ครับผม
นะ อ่ะเท่าไหร่ว่ามาดิไหนลองคิดมาคิดมาคิดมา
ก็นี่นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
เออร้อยห้าสิบ
ครับผมตำถาดร้อยห้าสิบ
เออ
แล้วก็เป็นพิซซ่าสองร้อยห้าสิบ
เออ
เป็นสองร้อยสามร้อยเป็นสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยอันนี้จานละร้อยอบหมูน้ำตก
สี่ร้อย เออห้าหก
ครับหกร้อยแล้วก็ข้าวผัดปลาทูแปดสิบบาท
หกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบแล้วก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ที่ใช่ครับทั้งหมด อ๋อ
สี่ขวด
ใช่ครับสี่ขวดหกสิบบาทก็เป็นเจ็ดร้อยสี่สิบบาท
เจ็ดร้อยสี่สิบบาทโอเค
ครับ
แม่งถูกกินขาย
แต่นานๆทีจะได้กินตังค์อาจารย์นะครับ
<laughs> เท่าไหร่วะ
เจ็ดร้อยสี่สิบบาทครับแหมสั่นเลยเจ็ดร้อยสี่สิบบาทโอเคครับสี่สิบหกครับผม
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสี่สิบ โอ้ย
นะ
คุ้ม
ขอบคุณครับผม
วันนี้ สบายใจนะครับ แบบนี้นะฮะอาหารอร่อยรสชาติถูกปากนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับก็มาที่นี่ได้เลยนะครับธาราคาเฟ่นะครับวันนี้ทั้งอิ่มทั้งอร่อยนะครับ ก็ฝากไว้ อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมกับเสี่ยบัมขออนุญาตลาก่อนเฮ้ยลาไปก่อนเพียงเท่านี้
ครับผม
เดี๋ยวพบกัน อี พี หน้าขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ เฮ้